สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์หลายท่านนะคะ ถามมาว่าทำไมจ๋าไม่ลงเลข หลวงปู่สวงนะคะ ก็คือเลขวังสะพุงเนาะก็คือว่าอย่างนี้นะคะ ได้มาเพิ่งได้มาแล้วก็เดี๋ยวลงให้นะคะ แต่มีอีกหนึ่งชุดนะคะ ให้เพื่อนๆตัดเอาเองเลยนะคะ คือว่า จ๋าเพิ่งว่างนะคะเรากลัวไม่ทันให้เพื่อนๆฟังแล้วก็จดไปซื้อเลยนะคะ จดไปหาซื้อเอาไว้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเลข ของ วังสะพุงนะคะที่ได้มานะคะ358นะคะ เน้นๆนะชุดนี้เน้นๆตรงๆนะคะ ตัวนี้นะ512อันนี้จะเป็นตัวรองตัวกันนะคะแล้วก็38 38นี่เน้นนะคะ แล้วก็48นะคะ อันนี้ชุด2ตัวนะคะ ส่วนตัวกัน2ตัว03 02นะคะ อันนี้ตัวกันนะ แล้วก็21 21นี่ก็คือเป็นตัวตัดนะคะอ่ะเอาแบบเอาอีกรอบนะคะ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ คือคลิปที่ผ่านมาบอกว่าคำว่าขี้คุกนะคะ หลายท่านนะคะ ถามว่าใครนะคะ ก็คือว่ามันเขาจะเรียกว่าอะไรนะ เรื่อง ลูกพี่ลูกน้องกันอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะคะ พี่น้องกันเนาะก็มันธรรมดาใช่ไหมคะจ๋าก็เลย ไม่เป็นไรเนาะก็ ก็เลยเอามาแบบว่า เดี๋ยววันนี้จะลอยบก <laughs> เดี๋ยวจะให้พี่ถ่ายคลิปนะคะ ถ้าถูก3ตัวตรงๆจ๋าจะลอยบกให้เพื่อนๆดูเลยนะคะอ่ะ เอาใหม่นะคะ3ตัว358ตัวนี้เน้นๆนะคะ512ตัวรองนะคะอ่ะ2ตัว38นี่เน้นๆนะคะ ตัวกันนะคะ ตัวรองก็จะเป็น48กับ21นะคะ แล้วก็ตัวกันก็0302แล้ว มีอีกหนึ่งชุดนะ มีอีกหนึ่งชุดนะคะ นั่นก็คือ จะเป็นเลขพระท่านทักนะคะ ก็คือว่า พระบอกว่า ไม่ต้องไปหาเลขอะไรจากตรงไหนนะคะ เลขนี้แหละมันจะออกนะคะจ๋าก็เลยเอามาบอกฝากเพื่อนๆโอ้ยพูดผิดพูดถูกรีบนะ ทะเบียนรถนะคะ นั่นก็คือ4922แต่หลายท่านถามว่า22ออกไปแล้วนะคะ มันเป็นเลขตัวเดิม แต่นะคะ22ออกไปยังคงเหลือเลขตัวหน้านะคะ492 492นะ49กับ92นะคะ อันเนี้ยจะเป็นเลขตัดเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นลูกน้องนะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ พี่ยม วันนี้หวยต้องออกนะลูก นะคะ ทั้งพี่ยมทั้งกาหลงเลย เลขต้องออกนะคะ แล้วก็จ๋าขอฝากไว้นะคะ เลข น้องหมาคลอดลูกเนาะ47แล้วก็อย่าลืมเลข รถลากพระด้วยนะคะ826คลิปนี้นะคะขอจัดเน้นๆนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะ พระทักนะคะว่าเลขนี้จะออกนะ4922ตัดได้นะคะ ให้เพื่อนๆตัดเองเลยก็ได้นะคะ922ก็ได้นะ 492นะคะประมาณนี้ สำหรับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะจ๋าขอบคุณมากขอให้โชคดีนะคะวันนี้อยากจะลอยโบกนะคะ ขอให้ถูกหวยลอยโบกให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ขอให้เฮงๆนะคะแต่ คลิปนี้นะคะของวันนี้จ๋าจะซื้อนะคะเลขที่จ๋าจะซื้อนะ114 20 11กับ14แค่นี้นะคะพอแค่นี้พอนะคะถ้าใครชอบจัดอันดับนะคะจัดได้เลยจ๋าจัดอันดับให้เนาะแล้วก็ใครที่ชอบตามเลขความฝันเลขความเหลือเชื่ออะไรของจ๋าจัดได้เลยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้ขอให้เฮงทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ